อ่ะได้ครับเราไปแลกกันเรื่องของ
ค่ะ
การเชียร์ฟุตบอลกันบ้างเชียร์ที่ไม่ไปพนันนะครับ
ค่ะ อืม
ไปรษณีย์จังหวัดสุราษฎร์ธานีจัด Road Show สร้างสีสันตอกย้ำแคมเปญเชียร์บอลให้มันเฮลั่นรับโชคทุกทีทุกเวลาลุ้นโชคใหญ่10 กว่าล้านบาทนะครับลุ้นเลยยังครับทีมน่าจะชนะน้องยิงออม
ค่ะ ไม่รู้ที่ล่ะ
โดยไปรษณีย์จังหวัดสุราษฎร์ธานีจัดกิจกรรม Road Show นะครับลุ้นเชียร์พ้นฟุตบอลนะครับนะชิงแชมป์แห่งชาติยุโรป 2024 ภายใต้แคมเปญเชียร์บอลให้มันเฮลั่นรับโชคทุกที่ทุกเวลาโดยนายชัยพัฒน์สีทองผู้จัดการฝ่ายไปรษณีย์เขต8บริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดนำทีมพนักงานออกประชาสัมพันธ์กิจกรรม Road Show ในครั้งนี้นะครับลุ้นเชียร์ฟุตบอลกันนะครับนะ โดยจัดขึ้นทั่วประเทศและกับเพื่อสร้างสีสันตอกย้ำแคมเปญเชียร์บอลให้มันนี่แหละครับโดยมีคาราวานเจ้าหน้าที่ออกพบปะพี่น้องชาวสุราษฎร์ธานีเชิญชวนให้ลุ้นเลยว่าไทยประเทศนี่อะไรครับผ่านไปรษณียบัตรและก็โปสการ์ดออนไลน์พร้อมตั้งแต่ภาพคาราวานความสนุกสนานจุดเล่นมักที่สำคัญในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ
อืม ค่ะ สำหรับกิจกรรมนี้ค่ะไปรษณีย์ไทยเขาเปิดให้รวมสนุกซ่องช่องทางด้วยกันค่ะก็คือไปรษณียบัตรเนี่ยเขาค่ายฉบับละ2 บาทนะค่ายที่ไปรษณีย์ทั่วประเทศหรือว่าใครจะสร้างสื่อผ่านเจ้าหน้าที่ที่นำจ่ายก็ได้ แล้วก็อีกช่องทางนึงก็คือโปสการ์ดออนไลน์ค่ะอันนี้รวมสนุกได้ผ่านแอปพลิเคชันพร้อมโพสต์และกระเป๋าตังค์2 บาทเหมือนกันนะคะแล้วก็จะจัดพิมพ์โปสการ์ดออนไลน์ขนาดเดียวกันเลยกับไปรษณียบัตรค่ะเพื่อจะมาจับรางวัลลุ้นโชคชุดใหญ่ว่า10 ล้านบาท10 ล้านนี้มีทั้งเงินสดนะคะรถยนต์ทองคำแล้วก็รางวัลอื่นๆแล้วค่ะโดยรางวัลที่1ก็จะเป็นเงินสดมูลค่า6,500,000 บาทและก็ยังมีกิจกรรมพิเศษด้วยสำหรับแชมป์นักส่งนะคะก็คือใครที่ว่าส่งโปสการ์ดออนไลน์มากที่สุดค่ะจะได้รับเป็นรถยนต์ไฟฟ้า MG ZS EVD ใช่ไหม EVD สีแดงนะคะแล้วก็มีทองคำอีก24รางวัลค่ะมูลค่าว่า1ล้านบาทแคปส่งนะเพราะว่าเขาจะมีการปิดรับไปรษณียบัตรในวันที่14กรกฎาคมเวลา
ครับ
18 นาฬิกาแล้วก็โปสการ์ดออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชันพร้อมโพสต์แล้วก็เป๋าตังนี้เขาจะปิดรับในวันที่14กรกฎาคมเวลา 23:59 นาทีค่ะเดี๋ยวฟังเสียงของผู้จัดการกันเลยค่ะ
ในครั้งนี้นะครับเป็นกิจกรรมครั้งใหญ่ที่ไปรษณีย์ไทยร่วมกับไทยรัฐจัดกิจกรรมเชิญชวนคนไทยมาเชียร์ฟุตบอลนะครับชิงแชมป์แห่งชาติยุโรป 2024 นะครับซึ่งในครั้งนี้เนี่ยไปรษณีย์ไทยเชิญชวนคนไทยให้ร่วมทายผลฟุตบอลชิงแชมป์ว่าทีมไหนจะเป็นทีมชนะเลิศโดยการทายผลเนี่ยจะมี2ช่องทางนะครับซึ่งเป็นช่องทางเดิมที่เราใช้กันมาตลอดก็คือเป็นทายผลทางไปรษณียบัตรที่เป็นแผ่นนะครับราคาแผ่นละ2บาทซึ่งมันจะร่วมชิงลุ้นเงินรางวัล6,500,000 บาทนะครับรางวัลที่1นะครับแต่ว่ารางวัลรวมทั้งหมดเนี่ย10 ล้านกว่าบาทนะครับแล้วก็ทายผลอีกช่องทางหนึ่งก็คือเป็นการทายผลผ่านแอปพร้อมโพสนะครับหรือว่าแอปเป๋าตังด้วยนะครับก็เป็นไปรษณีย์บัตรแผ่นละ2บาทเหมือนกันนะครับสำหรับการจัดกิจกรรม Road Show ในวันนี้นะครับ ไปรษณีย์จังหวัดทั่วประเทศไทยนะครับมีการจัดกิจกรรมร่วมกันทุกแห่งนะครับโดยเน้นการลงพื้นที่เรียกว่าเป็นการเดินทรูปนะครับนอกเหนือจากการ ขับรถแห่ไปตามพื้นที่ถนนและก็ประชาสัมพันธ์ของกิจกรรมนี้นะครับแต่ในวันนี้เนี่ยเรามีความตั้งใจที่จะลงถึงพื้นที่นะครับสื่อสารให้กับประชาชนลูกค้าในพื้นที่ได้ร่วมทายผลกับไปรษณีย์ไทยนะครับในการแนะนำในการจำหน่ายไปรษณียบัตรแล้วก็รวมทั้งการทายผลผ่านแอปพร้อมโพสหรือว่าแอปเป๋าตังด้วยอยากจะบอกพี่น้องประชาชนในพื้นที่สุราษฎร์และก็ทุกๆพื้นที่จังหวัดนะครับว่าไปรษณีย์มีความเจตนาที่อยากจะเดินทางไปมอบโชคให้กับทุกท่านด้วย การซื้อไปรษณียบัตรแค่ฉบับละ2 บาทเท่านั้นนะครับร่วมรับรางวัลถึง 6,500,000 บาทเป็นรางวัลที่1นะครับและนอกจากนั้นเนี่ยเรายังมีรางวัลพิเศษสำหรับผู้ที่ซื้อไปรษณียบัตรผ่านแอปพร้อมโพสนะครับที่มียอดสูงสุดนะครับถ้าใครซื้อได้สูงสุดเนี่ยก็คือมีเป็นเงินรางวัลเนี่ยก็คือเป็นรถยนต์ MG นะครับแล้วก็เงินรางวัลอื่นอีกประมาณ1 ล้านบาทด้วยนะครับ